สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาพูดเป็นหัวข้ออย่างที่บอกที่เกริ่นๆไปในคลิปก่อนๆนะก็คือกิยูชุดวอร์มตีหมู่หรือตีเดี่ยวตัวไหนดีกว่ากันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นการตีเดี่ยวจาก passive ที่เปิดก่อนหรือจะเป็นการตีกระจายหลายตัวจาก passive ที่เปิดทีหลังนะอันไหนจะดีกว่ากันมาเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ใครไปใช้บริการก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะเป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนะ โอเค มาอ่ะก่อนจะไปชมหัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้นะ อันนี้ขอถามเลยว่าถ้าสมมติผมปล่อย ID เนี่ย40,000มีคนสนใจไหม เพราะว่ามีคนเสนอID V15 มาให้ผมนะ แล้วก็ดูจากตัวแล้วพวกเนี้ยเลเวลเขาน้อยกว่าผมแหละ แต่ว่า VP เขาคือ V15 แล้วก็พลังเขาเยอะกว่าผมนะ ก็คือผมก็ค่อนข้างสนใจ แต่ว่า <laughs> ทรัพยากรเงินก็ไม่พอนะ ก็ ID เนี่ยถ้ามีคนสนใจนะ ทักเพจหรือทักเฟซส่วนตัวมาก็ได้นะ ขอปล่อยที่ 40,000แล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ยเติมไปเนี่ยประมาณ มันประมาณ 2 แต้มต่อ 2 แต้มต่อ 1 บาทอะตีจาก rate เนี่ยอันเนี้ย6,000 gem เนี่ยต้องเติมประมาณ 3,700เอาจริงมันมากกว่า 2 แต้ม 1 บาทแหละแต่ว่าอาจจะตีกลมๆ 2 แต้มต่อ 1 บาทแล้วกัน รวมๆแล้วก็เท่าว่าเราเติมเองเนี่ยไปประมาณ 60,000 ได้ ก็ขอปล่อยที่ 40,000 แล้วกัน ใครสนใจก็ทักเพจหรือทักเฟซมาได้แล้วกันนะ เพื่อเราจะได้เอาไปจัดเป็น V15 นั่นเองนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กัน อย่างที่บอกไปนะว่ากิยูชุดวอร์มเนี่ยมันpassive ของมันเนี่ยมันเป็นได้ 2 แบบ ก็คือพลังโจมตีdamage จะแรงขึ้น 25%แล้วก็คีเพิ่มขึ้น 15%ถ้าตัวละครเนี่ยเปิดก่อนอ่ะแต่ถ้าตัวละครเนี่ยไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยมันจะทำการตีและกระจาย damage มันจะเป็นการเขาเรียกว่า splash damage ใส่ตัวอื่นๆ ใส่คู่ต่อสู้ตัวอื่นๆอ่ะ 80%นะของ damage ก็อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถเล่นได้ 2 สาย ไม่ว่าจะเป็นแบบการตีเดี่ยวแรงๆไปเลยอ่ะแบบตีบอสตีอะไรพวกเนี้ยผมแนะนำให้เป็นตีเดี่ยวแหละ ตีเดี่ยวแรงๆไปเลยอีกแบบหนึ่งที่เราเคยเจอแล้วในคลิปที่ผมเคยเอาไปตี PVP ให้ไปตี PVP คุณ KL 92 นะก็คือเราโดน splash damage ตายนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะอันไหน work กว่ากันนะ ซึ่งตอนนี้กิยูผมพลังอยู่ที่ 900,000นะหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน 900,000แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่140,000เลือด1,300,000 def 1,800แล้วก็ speed 1621 นะ อันนี้คือตรงเนี้ยปรับเป็น Attack นะ ก็ถ้าปรับเป็น speed ก็จะได้เยอะกว่านี้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเอาแค่เนี้ยไปก็น่าจะพอแล้วแหละมา วันนี้เราไป test นี้กัน แล้วก็ของสวมใส่กิยูก็เป็นอีกประมาณนี้ rune ก็เหมือนเดิมเจาะเกราะแล้วก็เพิ่ม cri damage ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ ตีตัวที่ใส่เป็น skill hot แรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม cri แล้วก็เคนโดก็นี่ประมาณนี้เป็น combo กับเป็น speed ขั้น 2 ส่วนอาวุธตอนนี้อยู่ที่เลเวล 29 นะ ขาดอีก 100 ขวดจะอยู่ที่เลเวล 30 เวล 21 จนถึงเวล 29 เนี่ยใช้ประมาณ 200 ขวด 200 ขวดนี้ก็ น่าจะหลายหลายหลักหมื่นอยู่นะ <laughs> เออ นั่นแหละก็ประมาณนั้น อ่ะ นี่ เอาจริงเนี่ยอัพค่อนข้างยากมากแต่ว่าถ้าอัพเสร็จอันนึงก็คือแบบจบเลยเพราะว่ามันสามารถ reset เพื่อไปทำตัวอื่นได้ถ้าสมมติกิยูชุดวอร์มเนี่ยถ้าตอนอาคาสะเข้าใช่ไหมผมอยากปั้นอาคาสะก็เรียนเนี่ยแล้วไปอัพอาคาสะได้ก็ถือว่าแฟร์เสียครั้งเดียวแล้วจบอ่ะมาต่อไปคอมมานะก็นี่เป็นแดง4ชิ้นเลเวล30 1อัน22อันแล้วก็24 1อันโอเคส่วน skin ก็ skin ยังไม่มีนะ รออยู่เมื่อไหร่จะมาก็ไปดูนะมาเดี๋ยวเราไปลองกันอันนี้คือเดี๋ยวเราไปลองรอบแรกก่อนนั่นก็คือ speed เยอะนะ speed เราคืออันดับหนึ่งเลยตัวที่2ผมทำอายุเนี่ยอยู่ที่1588แล้วก็ ชิโนบุ1568เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนผมใส่เคนโดเพิ่ม speed หรือผมย่อยมันไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะ นี่เป็นฮอตโอเคแปลว่าน่าจะย่อยไปหมดละ อันนี้1568อันนี้1477แล้วก็อันนี้1483นั่นเองนะมา ไปตีในนี้แต่ว่าก่อนไปตีอันนี้เอ้ยเราได้แชมป์ว่ะเราได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพอันนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนแชมป์ตีกันในเซิร์ฟอ่ะตีกันในเซิร์ฟแล้วกันซึ่งถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่เกมบีดเนี่ยจะรู้เลยนะว่าเกมบีดผมอะไม่เคยได้แชมป์ในเซิร์ฟตัวเองเลยเว้ยไอแชมป์ที่ตีอย่างเงี้ยผมไม่เคยได้แชมป์ในเซิร์ฟตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่เล่นมาแบบ2 ปีกว่าๆนะไม่เคยได้แชมป์เลยแต่นี่คือเราได้แชมป์นะแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าตอนเนี้ยคุณเทพซ่าเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเขาไม่ on แล้วประมาณ 3-4 วันแล้วนะก็เลยเราเลยได้แชมป์อาจจะเพราะฟลุกด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะก็นั่นแหละอะแต่ว่ายังไงก็ถือว่าได้แชมป์แล้วกันมาเดี๋ยวเรามาขอดูนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเนี่ยคือกิยูผม speed นำเลยทำให้เราชนะได้มาฝั่งผมอยู่ฝั่งขวาเอ๊ะ เอาฝั่งซ้ายแล้วกันฝั่งซ้ายเพราะเรา speed เยอะกว่าใช่ไหม ด้วยความที่กิยูเราได้เปิดก่อนอ่ะแล้วก็ใบชิโนบุเข้าไปแล้วเขาก็ heal กับเพิ่ม damage ไม่ได้ภายใน turn แรกนี่ชิโนบุผมก็คือเนี่ยเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับทีมได้ เราได้เปรียบตรงนี้แหละมาเดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน2อันอันนี้ก็คือการที่ speed เราเยอะกว่านะมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละนี่ ตีตาย1,200,000ดูความแรงเข้าไว้ 1,200,000แล้วก็ปรับ500,000 turn เดียวตาย2 turn เดียวเก็บ sup 2ตัว โหดจัดจัด เฮ้ยของเขาก็ได้อ๋อ มาอ่านไปต่อ buff กันมา เอาจริงกิยูเนี่ยแรงแบบแรงมากๆนะน้องๆอาคาสะเลยอ่ะต้องบอกอย่างเงี้ยอาคาสะก็เป็นตัวจำไม่ได้ว่าอาคาสะมันตีเดี่ยวหรือตีสองแถวหน้านะแต่กิยูก็นั่นแหละระดับน้องๆอาคาสะบอกไว้ก่อนเลย <laughs> ตีเดี่ยวแบบแรงมากนะ เก็บตกแบบเก็บเขาเรียกว่า skill เก็บตายได้เลยอ่ะจับตายจับตายได้เลยอ่ะ ปาดเข้าไปปั๊บเขาให้ ปั๊บฮิวเข้ามา ฮิวเข้ามาเหมือนกัน อันนี้คือดาวของผมน้อยกว่านะ ดาวของคุณเทพซ่าอยู่ที่3ดาวนะสำหรับกิยูชุดวอร์มแต่ของผมอยู่ที่2ดาวอยู่ตอนนี้ เรายังอัพขึ้น3ดาวไม่ได้นะเราขาดกิยูชุดวอร์มอีก3ตัว ถึงจะอัพขึ้นได้ เอาจริงสามารถทำได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าผมดองรอตัวละครในอนาคตนะ เอาจริงกิยูก็เป็นตัวที่น่าลงทุนเหมือนกันเพราะว่าลงทุนแล้วเนี่ยมันใช้ได้ระยะยาวเหมือนกันนะเราสามารถอัพได้จนถึงแบบ4ดาวลุ้งไปได้เลยจบๆอะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวรอ ลองรอตัวอื่นๆก่อนละกัน ตัวอื่นมาแบบมาปุ๊บเราจะได้รีวิวได้ทันทีเลย โหนี่โดน ยับเลย ปาดเข้าไปปาดเข้าไปไอ้เราไม่ได้ ulti ฮะ โดน ulti เข้าไป อ๋อนี่กิยูเหลือเลือดเยอะกว่าเลยรอดถ้าเมื่อกี้ถ้าจังหวะเมื่อกี้เขา ulti ใส่กิยูเราคือแพ้เลยเนี่ย อันนี้โชคดีหน่อยที่ ulti ใส่ ริงโงคุเลยรอด และนี่คือชิโนบุเราเป็นตัวรับ damage นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลายๆองค์ประกอบนี้ผมว่าผมมีโอกาสแพ้สูงมากเลยเนี่ย ต่อไป turn skill ปาเขาให้โอเคเฮ้ยถือว่าชนะมาแบบเฉียดฉิวพอสมควรนะ มาเดี๋ยวเรามาดูคู่ชิงแชมป์บ้าง นี่ผมอยู่ฝั่งขวานะ ปาดเข้าไปไม่ใช่ปาดที่ต้องบอกทุบเข้าไป ติดใบไป2ตัวก็หายไปแบบ80กับ 20% อันนี้คือ ไม่ใช่ splash damage นะเพราะว่ากิยูมันตีโดน2ตัวอยู่แล้ว2 target อยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่ splash damage เดี๋ยวค่อยดู splash ทีหลัง ป้าก็ให้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยก็เลยมาดูด้วยในคลิปเลยพอดีเลย มา ทุบเข้าไป 1,400,000แรงจัด ปั๊บปั๊บฝั่งเข้าทุบมาที่ 400,000นะชิวๆครับ ฝั่งเรานี่ชิวเลย โอเคป้าทำโยล้างซีซีให้กับชิโนบุด้วย แล้วชิโนบุปาดเข้าไปต่อพอดี ถือเป็น combo ได้ดีเลยและอย่างคือป้าทำโยผม speed เยอะกว่าชิโนบุด้วยถ้าป้าทำโย skill heal เสร็จปุ๊บล้างซีซีได้ชิโนบุก็จะได้ต่อ combo ได้ต่อเลย เล่นคู่ โป่งเข้าไป 400,000โดนคืน เล่นโกคุ ปาไป เฟรมชื่ออะไรนะ เฟรมไทเกอร์เนาะนั้น ปั๊บปั๊บปั๊บ stun ไม่ติดเอาจริงผมว่า skill master stun เนี่ยมันเห็นผลค่อนข้างยากนะผมว่า heal เนี่ยน่าจะถือว่าตอบโจทย์ที่สุดละ heal เนี่ยน่าจะดีที่สุดละส่วน skill อื่นอะโอกาสติดมันค่อนข้างน้อยมากๆเลยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มาก็ให้ มาเข้าไป ฟันเข้าไป แล้วก็จิ้มจิ้มเข้าไป โอเค ทุบ ก็ได้ที่1อย่างสวยงาม โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูตีกันแบบสดๆบ้างนะ เดี๋ยวขอมาตีคุณเทพซ่าแล้วกัน รีเฟรช คุณเทพซ่าเขาอยู่อันดับอะไรวะ เอาคนนี้แล้วกันนะ คุณอะไรสักอย่างไม่รู้นะ พลัง2,500,000นะ มา โอเค อ๋อ คนนี้นี่ไงที่เขาเล่น GU นะ ตอนนี้น่าจะ4ดาวฟ้าแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด skill อลังการยังวะ skill มันเท่ดีนะ กิยูเสาหลัก แต่ว่าไม่ได้ เราต้องเก็บไว้เอาตัวในอนาคตนะ ยิ่ง2ตัวถัดไปอ่ะ มีโอกาสที่จะแบบไม่อาคาสะก็เนซึโกะอยู่นะผมว่า ต้องดองรอก่อน ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป เฮ้ย speed มันเร็วกว่าว่ะ ปั๊บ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  600,000แรงอยู่ ปั๊บทุบเข้าไปเซสึโอ skill อีกแล้ว แล้วก็ฮิวเข้ามาครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ฮิวเข้ามา แล้วก็ชิโนบุแทงเข้าไป ปั๊บเข้าให้ Flame Tiger สร้างโลเข้ามาทั้งทีมนะการ damage เล็งของครูได้พอดีเลย ปูมขึ้น damage 0ครับ เฮ้ย กันต่อกันเลยเว้ยเฮ้ย ฝั่งเขากัน skill เราได้เหมือนกันเลย เฮ้ยแต่เรามีเบิ้ลว่ะ คุ้มเลยนี้ ปาเขาให้400,000โดยไปตัวละแสน skill heal ฮิล เฮ้ยกี่อยู่ร่างเสาหลังนี้ skill มันเท่ดีนะ โดยเฉพาะบนท่าที่11อ่ะผมว่าผมชอบนะ มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่ามันก็ดูเท่อะ เอาจริงตัวละครมันก็ดูเท่อยู่แล้วนะกิยูเสาหลัก ปาดเข้าไป ทุบเข้าไป โอ้โดนไฟเผาตายครับ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เนี่ยเห็นไหมจังหวะฟันแบบปกติแบบเนี้ยมันจะโดนแค่ตัวเดียวนะมันจะไม่ splash เดี๋ยวรอดูตอน เดี๋ยวถอด คัมภีร์ speed ออกแล้วกัน เพราะถ้าไม่ถอดคัมภีร์ speed ออกอ่ะมันไม่ splash นะ เพราะเราจะ speed นำคู่ต่อสู้มาก ปั๊บปั๊บเนี่ยอันเนี้ยเท่มาก skill ผมว่า skill 1กับ skill ulti เท่มากเลยกิยูเสาหลักเนี่ยโอเคปาดตายทุบตายไปหนึ่งตัว โอเคแล้วก็ใบเสาหลักไป แทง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 เข้าไปโอเคเสาหลักตายเอาฟื้นคืนชีพอีก เอาตีมิด ตีเข้าไป มา ธรรมยุแตกไปก่อน1,200,000โอเคเบิ้ลอีกทีนึงปิด job อันนี้คือ damage ของ เขาเรียกว่า damage ของเปิดก่อนนะ damage ของ speed ที่1เนี่ยมันก็จะ damage ค่อนข้างแรงหน่อยแรงขึ้น 25% แล้วก็คีเพิ่มขึ้น 15% อันนี้คือ speed ของที่1แต่ถ้าเราได้เป็น speed แบบของคนตามอ่ะมันก็จะเบาลงหน่อยแต่ว่ามันตีโดนหลาย target มาเดี๋ยวมาลองดู ถอดออกซีลออก เดี๋ยวนะปกติไม่ได้กี่เล่มวะ1 3 4นะ โอ้เดี๋ยวนะมันใช้กี่เล่มเนี่ย เดี๋ยว เรามีอยู่11เล่ม มันใช้6เลยเหรอ โอ้แต่ใช้เยอะมากเลยวะ <laughs> เฮ้ย มันใช้เยอะยังไง เดี๋ยวนะอันนี้ซีลออกใช้1อันนี้ซีลออกใช้6เลยเหรอ โอ้ถ้าขั้น3นี่โดนเท่าไหร่นี่ คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์ <laughs> โอเคซีลออกไปครับ มา speed ไม่ลดอ่ะ bug อ่ะ ไม่ bug นะทำไมมันไม่ลดวะ ปั๊บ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  ไง speed มันไม่ลดวะเดี๋ยวนะ1 4พวกนี้ไม่มีตัวไหน speed ทำไม speed มันไม่ลดวะ มัน bug หรือภาพมันค้างอะไรหรือเปล่า จะบอกว่าเคนโดบวก speed มันไม่มีผลเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน เดี๋ยวไปลองดูหน่อย เราต้อง test คนเดิม มันถึงจะวัดได้ เดี๋ยวนะขออนุญาตรีก่อน ปกติถอนแล้วมันต้องลดดิ ถ้าถอนแล้วไม่ลดแปลว่าคัมภีร์บวก speed นี่มันใช้ไม่ได้นะมัน bug หรือเปล่าเนี่ย แล้วเราจะเสียของไป เยอะมากเลยนะ6เล่มเลยนะเว้ย6เล่มนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ โอเคอันนี้เราได้เปิดหลังนะ ปาก็ให้อันนี้ยังโดน2ตัวอยู่ เอ้ยมันนับทั้งหมดหรือมันนับแค่ทีมเราวะ อันเนี้ยถ้าเพราะอันเนี้ยถ้าทีมเราเนี่ยเราถือว่าเราได้เปิดตัวแรกนะ เดี๋ยวดูก่อน ชิมโนคาถา ปั๊บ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  เบิ้ลมาอีกที ปั๊บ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  เอ๊ะผมว่ามันไม่กระจายอ่ะปกติถ้าอันติมันก็ต้องกระจายด้วยดิ แล้วไงคำ พีสปีด มันถึงไม่ลด อะไรกันนี่ อันนี้ก็ไม่มี speed อันนี้ก็ไม่มี speed นะจะมีรองเท้าบวก speed 5ตา damage เอ๊ะ แปลว่า อันนี้ อ้าวแปลว่าผมใส่คัมภีร์ speed มาตลอดนี่มันก็ไม่เพิ่มเหรอ speed เกมนี้มันเพิ่มยังไงอะทำไม จะว่า bug ก็ แปลกๆนะ <laughs> ตัดปัญหามาเดี๋ยวเรามาดู อาจจะ test ไม่ได้นะนี่ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะถอดคัมภีร์ speed ออกแล้วมันก็ speed ไม่ลดนะแล้วก็อีกอย่างคือ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรืออะไรของเกมนะหรือเราอาจจะต้องรีเกมหรืออะไรเดี๋ยวลองรีเกมก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคไป โอเคมารีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ปะเนี่ย ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยได้เอาเนี้ย speed เพิ่มขึ้น เอาแล้ว1621เดี๋ยวนะขออนุญาตใส่ไปก่อน เนี่ย ไม่เห็นขึ้นเลย1621อันนี้ก็1621ไหนเขาบอกว่ามันสามารถใส่ข้ามสายกันได้ไม่ใช่เหรอ มันน่าจะใส่ข้ามสายกันได้ดิขนาดพวก support ยังใส่ combo ของอันนี้ได้เลย แล้วไงกิยูผมถึง speed ไม่เพิ่ม อ้าวถ้าอย่างนี้แปลว่าผมก็โง่ใส่ speed มาตั้งนานดิอันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะว่ามันเกิดจากอะไรนะที่ speed ไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้น่าแปลกน่าแปลก เดี๋ยวนะ ทามาโยะแล้วกันทามาโยะ เราจะต้อง test ให้ได้วันนี้แหละมา ทามาโยะ1588ใส่ speed ก็1588เท่าเดิมคืออะไรวะ What อันนี้มันก็ไม่มีนะ เอ้า แปลว่าอันนี้มันบั๊กเหรอ แปลว่าอันนี้บั๊กเหรอ เอ้ย จริงจังมานี่ โอ้แล้วซีลสมุดนี้ หมดไปกี่เล่มแล้ววะนี่ โอเค โอเค <laughs> เฮ้ย อันนี้จริงจังนะนี่ จริงจังแบบบั๊กจริงจังอ่ะ มัน test ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวจะไปให้ดูแล้วกันว่าการกระจาย damage เนี่ยมันดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาให้ดูกับของคุณ KL 92 แล้วกัน เพราะทีมของเขาใช้เป็นการกระจาย damage นะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูนี้กัน เฮ้ย งงแบบจริงจังนะนี่ ทีมผมฝั่งซ้ายนะ เปิดก่อน ฝั่งเขาเนี่ยเปิดหลัง นี่นะ ตีโดน3ตัว 3-4 ตัว ปกติจะโดนแค่2ตัวนะ เลงโงคูแท้งเนี่ยจะไม่โดน อันนี้คือการตีแบบกระจาย damage ก็คือมันจะ splash โดนหลายตัวขึ้นนะ เฮ้ย อันนี้ยังงงติดใจอยู่นะ ไอ้ speed เนี่ยคืออะไรวะ อ่ะ ตีเข้าไป มา อันนี้เราเปิดก่อนก็ฟาดโดนแค่ตัวเดียวนะ มาเดี๋ยวนี้ดูกัน การตีแบบโดนหลายตัว ยังไม่ถึง โอเค รอก่อน มา ulti ปั๊บ เห็นไหมโดน2ตัว อันนี้คือ ulti splash โดน2ตัวนะ จากการที่ speed ออกตัวที่2เอาจริงข้อดีข้อเสียเนี่ยมันมีต่างกัน ส่วนมากแล้วการที่เรา speed ออกตัวแรกเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างดีกว่า มันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าใบ้คู่ต่อสู้ได้ ถ้าสมมติคู่ต่อสู้อยู่แนวหลังเนี่ย ถ้าเป็นตัวพวก support หรือว่าเป็นตัว damage เนี่ย มันจะค่อนข้างมีผลมากๆ ก็คือพวกตัว support ก็คือจะ heal ไม่ได้ จะเพิ่ม buff อะไรให้กับตัวในทีมเราไม่ได้ อันนี้มันคือข้อเสียค่อนข้างใหญ่หลวง มันคือสาเหตุที่ทำไมตัว support ถึงใส่เป็นล้าง CC กัน แต่ว่าเนี่ยกรณีเนี่ยเขาใช้ทีมผมทีมเขาเนี่ยเอากิยูชุดวอร์มไว้ข้างหน้า ก็คือยังไงก็ไม่โดนใบอยู่แล้ว แต่ว่าก็อาจจะโดนตีแบบจากการตีธรรมดากันด้วย แต่ว่าก็ผมว่ายังไงก็น่าจะคุ้มกว่าการที่โดนใบแล้วกัน ประมาณนี้ เห็นไหมตี splash โดน2ตัว ปั๊บปั๊บ ตีมา อันนี้ skill ผมนะ จะโดนแค่2ตัวตามปกติของ skill มัน แต่ถ้าแบบเป็นเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่ามันโดน3ตัวนะ โดน3ตัวจากการ splash damage ภาพข้อให้ มา ซัด รอบนี้ชนะแน่นอนเลย เฮ้ยชนะเฉย อะไรคือการถอด สมุด speed และชนะวะ คืออะไร อะไรคือการอะไรคือถอดสมุด speed และชนะ ไม่เข้าใจ ผมจำได้ว่าคลิปวันสองวันก่อนผมมาตีอะผมใส่แบบสมุด speed อะไรด้วยก็ตีไม่ชนะนะ แต่วันนี้คือชนะเฉยเลย อ่ะ โอเคมา เฮ้ยชนะแบบงงๆว่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเฉยแต่ว่าอาจจะขึ้นได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวน่าจะโดนตบร่วง <laughs> เพราะแต้มเราเยอะกว่าเฉยแล้วก็เราตีเขาชนะมันเลยขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้แค่นั้นแหละโอเคแล้วก็ ยังติดใจอยู่ว่าอะไรวะทำไมมันถึงใส่เอจิแล้วมันไม่เพิ่ม speed วะใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะอันนี้คือซีเรียส <laughs> อันนี้คือซีเรียสนะใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันโอเคเนื้อหาวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกไปนะใครสนใจ ID ดีนะ 40,000 กลมๆนะสามารถทักเพจหรือทักแชทมาได้นะเดี๋ยวเราจะไปจัด ID V15 กันนะก็เอางบตัวนี้แหละไปเพิ่มแล้วก็ไปจัด ID V15 มาทำการเล่นเป็น ID หลักแทนนะก็ใครสนใจทักเพจ หรือทักแชทมานะลิงก์อยู่ในใต้ description นะโอเคก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม